วิธีการที่เราจะจ่ายเงินงวดบ้านพร้อมกับโปะต้นของธนาคารสีส้มทำยังไงบ้างเช่นตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าดอกเบี้ย 2.9% นะคะ จ่ายเงินงวดเดือนละ 7,500 บาทค่ะ แต่ว่าตัวอย่างที่พี่แต้วได้มาเนี่ยมาจากน้องใน TikTok นะคะเขาจ่ายทีเดียวเลยนะคะ ในยอดที่ 30,000 บาทค่ะ ซึ่งก็จะไปลงดอกเบี้ยเท่านี้เลยนะคะ และที่เหลือก็จะไปลงต้นเห็นไหมคะว่ามันไปลงต้นเต็มๆแปลว่าถ้าเราจ่ายก่อนภายในเดือนก่อนในสิ้นเดือนนะคะ ก็จะไปลงต้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้วิธีที่ 1 ก็คือจ่ายพร้อมกันกับเงินงวดไปเลย และวิธีที่ 2 ก็คือจ่ายเงินงวดก่อนแล้วก็จ่ายโปะต้นทีหลังก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้จ่ายภายในเดือนนั้นๆนะคะ ซึ่งตัวอย่างอันนี้เนี่ยรูปนี้เนี่ยคือเดือนตุลาคม ซึ่งเห็นว่าดอกเบี้ยไม่เท่ากันเห็นไหมคะ เพราะว่าเขาจะคำนวณดอกเบี้ยในเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือยอด 30 วันของเดือนกันยายนนะคะ นี่ทีนี้ในเดือนพฤศจิกายนดอกเบี้ยอยู่ที่ 4,800 กว่าบาท เพราะว่าคำนวณจำนวนวันจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และอันนี้ก็คือเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 4,600 กว่าบาท ซึ่งก็คำนวณจากดอกเบี้ยในเดือนพฤศจิกายนค่ะ 30 บาท ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อมีการจ่ายแบบเงินงวดและโปะต้นเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นดอกเบี้ยประมาณนี้ 4,000 กว่าบาท และที่เหลือก็ไปลงต้นเต็มๆ เห็นไหมคะทำให้สามารถลดงวดบ้านลดหนี้บ้านไปได้เยอะมากค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังผ่อนบ้านของธนาคารสีส้มอยู่นะคะ